ดีค่ะ ขณะนี้เราอยู่ที่อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำทรัพย์ค่ะ ริมถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 212 ค่ะ ทิศนี้ไปจังหวัดบึงกาฬอำเภอท่าอุเทนค่ะถ้ำนาคาถ้ำนาคีไปทิศนี้ค่ะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนเลียบลำน้ำโขงนะคะ ส่วนขวามือด้านนี้ไปอำเภอเมืองนครพนมค่ะ พระธาตุพนมค่ะ ทรัพย์เราวันนี้มีขนาด 6 ไร่ค่ะ 1 งานกับ 17 ตารางวาค่ะ ภายในประกอบไปด้วย อาคารทั้งหมด 5 ชุดค่ะ ชุดแรกเป็นอาคารทรงไทยประยุกต์ค่ะ 3 จั่วเนี่ยค่ะ เจ้าของทรัพย์สร้างมาเป็นเรือรับรองนะคะ ประกอบไปด้วยห้องนอนทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ห้องรับรองค่ะ วันนี้เราไปแบบเร็วๆนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของโรงจอดรถค่ะ ภายในมีบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนี่ค่ะ บ้านเลขที่264 บ้านนี้คือมีทะเบียนบ้านนะคะ หลังนี้ แล้วก็ชั้นเดียวตรงนี้อีก1ห้องค่ะ แล้วก็2ชั้น ที่อยู่ริมบ่ออีก1ห้องค่ะ อีก1ชุดค่ะอันนี้เป็นบ่อค่ะ อาคาร2ชั้นค่ะ ก็สามารถทำเป็นรีสอร์ทได้นะคะเนี่ย หน้ากว้างติดถนน สนใจข้อมูลติดต่อก้อยได้ที่เบอร์ 094 ค่ะ 324 2954 ค่ะ แล้วพบกันค่ะ